ในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเป็นสิ่งที่ผมสรุปขึ้นมาเองนะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปให้ด้วยนะครับ ชัดเจนไหมครับชัดเจนไหมบอกบอกนิดนึงนะว่าชัดเจนนะครับในเรื่องของ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยคือมันมันเห็นชัดเจนหรือเปล่า มันไกลไปป่ะ นะครับถ้ามันไม่ไกลไปก็ ผมจะพูดแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาชี้ประเด็นในการออกข้อสอบให้ด้วยนะครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วจะเริ่มแล้วนะนะครับทาง YouTube ก็พร้อมนะครับ ทางช่อง YouTube พร้อมแล้วนะครับแล้วก็ทางเพจพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มแล้วนะครับอ่ะเริ่มเลยดีกว่านะครับเขาบอกในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปจากไหน นะครับโดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย นี่เลยคุณจำไว้เลยนะมาตราที่หกสิบห้า มาตราที่หกสิบห้าเนี่ยบัญญัติให้รัฐเนี่ยพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติ เป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆให้สอดคล้องและบูรณาการ กันเพื่อให้เกิดพลังผลักดันร่วมกันไปสู่เป้าหมายดังกล่าว อ่าและต่อมาเนี่ยได้มีการตราพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติพศสองห้าหกศูนย์ขึ้นโดยกำหนดให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเพื่อรับผิดชอบในการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย และเมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้ว ให้นายกรัฐมนตรีนำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะครับเพื่อให้เป็นใช้ในยุทธศาสตร์ชาติต่อไป คราวนี้ประเด็นในการออกข้อสอบนั่นก็คือมาตราที่หกสิบห้าถ้าก็ถามว่าไอ้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันมาจากมาตราอะไรรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยมันมาจากมาตราอะไรคุณตอบไปเลยมาตราที่หกสิบห้า เพราะมาตราที่หกสิบห้าเขาบอกว่าให้รัฐเนี่ย จัดให้มียุทธศาสตร์ชาตินี่คือข้อสอบข้อหนึ่งแล้วนี่ นี่ข้อสอบข้อหนึ่งแล้วนะนะครับนี่คือข้อสอบแล้วนะอ่าต่อไปนะครับไปดูต่อ อ่านี่ผมสรุปมาแล้วนะครับสรุปมา สรุปยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนี่พศที่จะออกข้อสอบได้นี่ก็ข้อสอบนะครับ ข้อสอบแน่นอนพศอะไรครับพศพศ สองห้าหกหนึ่งถึงสองห้าแปดศูนย์ใช่ไหมครับคราวนี้คติพจน์คุณต้องจำไว้เลยว่าคติพจน์มันจะต้องแบบคือไอ้คติพจน์เนี่ยนะมันก็เหมือนแบบสรุปย่อมาจากวิสัยทัศน์อะเนื่องจากคติพจน์คือเขาต้องการมันอะไรที่แบบสั้นๆจำง่ายๆคือ คือข้าราชการเขาเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อให้ข้าราชการเนี่ยคือต้องจำได้ใช่ป่ะแต่คราวนี้บางทีข้าราชการโอ้โหมันยาวเหลือเกินมาฉันก็เป็นข้าราชการก็จริงแต่ฉันก็จำไม่ค่อยได้นะเพราะมันมันยาวเหลือเกินนะก็เลยเขาก็เลยสร้างคติพจน์ขึ้นมาเพื่อให้จำง่ายๆคติพจน์ก็คือมั่นคง มั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะครับในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ยออกสอบสพฐ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์นะครับอยู่ในส่วนของภาคขอนะอยู่ในส่วนของภาคขอ ออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะบอกไว้เลยนะครับว่าออกชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้วิสัยทัศน์เดี๋ยวผมจะพูดอย่างให้มีเสียงหล่อๆหน่อยวิสัยทัศน์ ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอ่านี่ เสียงเสียงคนดัดจริตเลยนะครับคราวนี้วิสัยทัศน์คุณก็ต้องจำไว้ว่าประเทศเนี่ยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่คือวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์มันจะเป็นคำที่สละสลวยมันจะเป็นคำที่สวยงามเชื่อมโยงคล้องจองฟังแล้วสบายหูฟังแล้วมันดูอลังการยิ่งใหญ่นั่นคือวิสัยทัศน์นะครับคราวนี้คติพจน์ก็คือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพราะฉะนั้นในเนี้ยในหน้าเนี้ยนะมีข้อสอบทั้งหมดเนี่ยสามข้อ ข้อสอบ สามข้อเนี่ยเป็นข้อสอบแน่นะครับอยู่ที่ว่าเขาจะเอาอะไรมาออกนะครับคุณจำไว้ก่อนนะว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมั่นคงมาก่อนมั่งคั่ง พอมั่งคั่งเสร็จแล้วค่อยไปยั่งยืนนะครับมันอาจจะเอาสลับกันก็ได้เป็นยั่งยืนมั่นคงมั่งคั่งอะไรเงี้ยคุณต้องจำให้ได้นะว่า คติพจน์ก็คือมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะครับมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะครับ เออนะครับต่อไปครับต่อไป ยุทธศาสตร์ทั้งหมด มีกี่ยุทธศาสตร์ครับ นี่ข้อสอบอีกแล้วหนึ่งข้อ มีทั้งสิ้นหกยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นไอ้คณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์มันมีกี่คณะครับก็มีหกคณะใช่ไหม เออคราวนี้ด้านความอะไรครับด้านความมั่นคงก่อนเลย ด้านความมั่นคงเพื่ออะไรครับมั่นคงก็คือเพื่อบริหารจัดสภาวะและแวดล้อมของประเทศเนี่ยให้มีความมั่นคงปลอดภัยและมีความสงบเรียบร้อยในทุกระดับและทุกมิตินี่คือยุทธศาสตร์ชาติข้อแรกนะครับถ้าเขาถามว่าข้อแรกคืออะไรคุณก็ตอบไปว่าด้านความมั่นคง นะครับนี่คือยุทธศาสตร์ชาติที่จะต้องการทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยพัฒนาแล้วก็ ยั่งยืนมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นด้านความมั่นมั่นคงมาแล้วนะครับก็คือ ต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยมันปลอดภัยแล้วก็มีความสงบนะครับเห็นไหมก็คือต้องมีความมั่นคงก็เลยต้องมีรถทงรถถังเยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็เรือดำน้ำด้วยนะครับเพื่อความมั่นคงของประเทศนะครับอ่ะสอง ด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเดี๋ยวผมจะให้ keyword ในการจำด้วยนะเพราะฉะนั้น keyword แรกนะครับ ด้านแรกก็คือผมให้คำว่ามั่นคงและส่วนด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันผมก็ให้ keyword ว่าแข่งขัน นะครับ คราวนี้ด้านการสร้าง ขีดความสามารถในการแข่งขันก็คือเน้นการยกระดับศักยภาพในหลากหลายมิติควบคู่กับการขยายโอกาสของประเทศไทยในเวทีโลกเออนะครับในเวทีโลกนั่นเองคือขีดสร้างขีดความสามารถอะเช่นพวก จัดทำอะไรแข่งกับกับประเทศอื่นเขาอะในของโลกเพื่อต้องการยกระดับให้ประเทศไทยเนี่ยมีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยั่งยืนอ่าเนี่ยคำนี้จะเป็นคติพจน์ ก็คือสิ่งนี้นะครับด้านที่สองนะผมให้คำว่ามั่นคงแล้วก็แข่งขันแล้วนะมั่นคงแล้วก็แข่งขันนะครับ ต่อไป ด้านที่สามครับ ด้านที่สามด้านพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์เออนะครับ ด้าน พัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ผมไอ้คำว่ามนุษย์เนี่ยผมให้ให้ว่าคนแล้วกัน คนนะคนก็คือมนุษย์เออแข่งขันเกี่ยวกับพัฒนาสร้างทรัพยากรมนุษย์อ่ะก็คือคนนะผมให้ keyword ว่าคน ก็คือเขาบอกว่าคนไทยในอนาคตเนี่ยมีความพร้อมทั้งกายใจสติปัญญามีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดอ่าทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาที่สามแล้วก็มีคุณธรรมด้วย ตรงนี้ก็คือการด้านพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ผมให้ keyword ว่าคนนะครับ ด้านที่สี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมอ่าสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติกระจายศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมเพิ่มโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นกำลัง ของการพัฒนาประเทศในทุกระดับ อืมนี่คือ เสมอ ของปูพงศิษฐ์นะครับ keyword คือเสมอนะครับ มั่นคงแข่งขันคนเสมอนะเสมอนะเสมอ นะครับนี่คือ keyword ต่อไปนะผมให้คำว่าเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปไปดูด้านที่ห้าแล้วก็ด้านที่หกต่อนะครับ ด้านที่ห้าแล้วก็ด้านที่หกพูดว่า ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คุณก็จำว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าจำว่าแวดล้อมก็ได้ keyword แวดล้อมอ่าคำนึงถึงความยั่งยืนของฐานทรัพยากรธรรมชาติครับและสิ่งแวดล้อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเกิดผลลัพธ์ต่อความยั่งยืนนั่นเองนะครับ ด้านที่หกก็คือด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารภาครัฐก็คือการปรับเปลี่ยนภาครัฐยึดหลักภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวม อ่า อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกภาครัฐอะพวกภาครัฐก็คือพวกขอรก ก็คือข้าราชการ นะครับเพราะฉะนั้น keyword ในวันนี้ที่ให้นะครับให้ทั้งหมดก็คือ มั่นคง มั่นคง แข่งขัน คน เสมอ สิ่งแวดล้อม แล้วก็ขอรกข้าราชการ มั่นคงแข่งขันคนเสมอสิ่งแวดล้อมข้าราชการนี่คือสิ่งที่คุณต้องจำไปนะนี่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างด้วยเห็นป่ะนี่ นะครับ <laughs> ครูพละพาติวนะครับ นี่ทำมานี่เพิ่งปริ้นมาสดๆร้อนๆเลยนะนี่นะครับเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ยมันเกิดขึ้นตามมาตราที่หกสิบห้า นะครับคือโดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยมาตราที่หกสิบห้าก็คือบัญญัติให้รัฐเนี่ยพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลอ่าเพราะฉะนั้นอยู่นี่นะนี่มาตราที่หกสิบห้านี่นะ นี่ขนาดนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นจำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่าแล้วก็ในเรื่องของนี่หน้านี้นี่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 พศจำไว้ด้วยจำพศไว้ด้วย นี่พศ หกหนึ่งถึงแปดศูนย์นี่ข้อสอบนะจ๊ะ หกหนึ่งถึงแปดศูนย์นะ นี่นะครับ แล้วก็คติพจน์นี่ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนส่วนวิสัยทัศน์คือ ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตาม ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะจ๊ะ อ่าตรงนี้นะ ใช่ครับเอาลง YouTube ไหมครับเอ่อ เอาลง YouTube หมดนะครับ ผมจะเอาลง YouTube ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ไลฟ์สดที่ YouTube ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ผมไลฟ์สดได้อ่าอยู่ที่สอง สองแพลตฟอร์มก็คือมี YouTube นะครับแล้วก็ในส่วนของ Facebook ก็คือเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษา